สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่บ้านยางด่อ หมู่ที่ 4 ตำบลเทิดไทยครับ มื้อนี้กองทุนธนาคารขยะบ้านยางด่อนะครับ รับซื้อขยะจากสมาชิกประจำเดือนมกราคม 2567 นะครับ เป็นขยะรีไซเคิลนะครับพี่น้อง เป็นพวกขวด ขวดแก้ว ขวดพลาสติกนะครับ เป็นเหล็ก นี่เป็นเหล็กที่รื้อออกจากรถนะครับ หมู่นี้ก็เป็นเส้นฝ้านะครับ เส้นฝ้า ฝ้าเพดาน เป็นมีเนียม เป็นจักรยานครับ เป็นรถเก่าก็ขายครับ เป็นรถเก่า นี่หัวแก๊สเก่าครับ อันนี้ก็เป็นหม้อแหกแตกกระโป ขายได้หมดครับ ที่เป็นขยะรีไซเคิลนะครับ เป็นกระดาษนี่ครับ กระดาษแข็ง ราคาก็แตกต่างกันไป เป็นสังกะสีเก่าแบบนี้นะครับ กระป๋อง เนี่ย กระดาษแข็งนี่ก็ประมาณโลหนึ่งก็ประมาณ 2 บาทนะครับ กระดาษขาวดำที่เป็นกระดาษ A4 ขาวดำก็โลละ 3 บาท อันนี้ก็แพงขึ้นมาจักหน่อยครับ นี่ขวดพลาสติกใส นี่ครับ ที่บ่มีเป็นสลากแบบนี้ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าที่บ่สกรีนนะครับ หมู่นี้ก็อยู่ประมาณ 7-8 บาท อันนี้พลาสติก พลาสติกรวมครับ พลาสติกรวมที่เป็นขาวขุ่น หมู่นี้ก็โลหนึ่ง 3 บาท 3-4 บาทนะครับ อันนี้ขวดสกรีนครับ <coughs> ขวดสกรีนนะครับ เนี่ย ใสอยู่แต่ว่าสกรีนติดนะครับ หมู่นี้โลละ 2 บาท สังกะสีนี่ก็บาท 50 2 บาทนะครับ อันนี้ขวดเบียร์ช้างครับ นับขวดขาย ถ้านับขวดขายก็ 2 ขวดบาท หมู่นี่ก็ขวดแตกจั่งซี้ครับ อันนี้ตีเป็นขวดแตกครับ โลละ 2 บาท บาท 2 บาทนี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่มีลังนะครับ พร้อมกับขวด ก็ประมาณ 10 บาท 11 บาท 12 บาท แล้วแต่เดือนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขนมาหมดเฮียนคือกันครับ นี่ของน้องบี รถเข็นนี่ขายบ่นี่ รถเข็นขายพร้อมเลยบ่ สั่งหมดชุดรถเป็นหยังล่ะ บ่ อันนี้เป็นพลาสติกรวมครับ นี่เป็นคัดแยกมาอย่างดีครับ <coughs> ถ้าคัดแยกมาอย่างดีก็มันจะเร็วสำหรับคณะกรรมการนะครับ 9 กิโล
เอ้า 8 โลก็เอาแค่ 8 ไปนี่
เหรอ เอ้า ทำไมฝั่งพี่มันเป็น 9 โล
9 สิ
ไม่ ไม่ พอแล้ว 8 ก็ 8
โอ้ย ฝั่งนี้ทำไมไม่
ได้ครับ แมวออกเลยครับแม่ <coughs> แมวกระสอบใส่ขวด แต่ว่าลังใส่ได้บ่ได้
ลังใส่ได้ ใส่ขวดอิหยังก็ได้
นี่ครับ มันเป็นขวดเบียร์ของ นี่ครับ เพิ่นบ่เอานะครับ ไฮนิเก้น
เพิ่นเอา
ตีเป็นขวดแตก
ฮัลโหล
แต่ว่าลังเอาใส่ได้
นั่นละเอาสักคนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ได้ยินเสียงชัดเจนบ่น้อ
ไฮนิเก้นเป็นลัง
นี่แผนกบัญชีครับ นี่พี่ดาวแผนกบัญชีครับ เพิ่นชั่งน้ำหนักแล้ว เพิ่นก็ลงเป็นรายการไว้นะครับ มาให้ผู้ทำบัญชีคิดเงินให้พี่น้องนะครับ เงินนี่ก็คือเก็บเข้าบัญชีนะครับ จะเป็นบัญชีของไผของมันนะครับ มันครับ เป็นสมุดเงินฝากส่วนตัว แล้วก็เป็นสมุดเงินฝากกองกลางนะครับ เป็นของกองทุนธนาคารขยะ
40 เอาไปบวก
นี่ยอดเงินของแต่ละคนมันจะอยู่ในนี่ครับ เป็นเดือนเป็นเดือนไหลไป ของเจ้านี่ 500 กว่าบาทครับ รวมแล้ว 534 บาท
นี่ของเจ้ายังได้หน่อยก็ของ
ถ้ารวมอยู่ในบัญชีใหญ่ก็หลายหมื่นแล้วนะครับ นี่ผู้นี้ลาวหาแนวขายบ่ได้แล้ว มื้อนี้ลาวขายรถ
นี่ขายรถ จักสุดบ่สุดก็ขายรถ
เดี๋ยวนี้คณะกรรมการเริ่มจ่มแล้วครับ ว่าผมบ่เฮ็ดเวียก คาแต่ถ่ายคลิป คาแต่อัดคลิป อันนี้บ่รู้ว่าซ่อมได้บ่ได้ครับนี่ โทรโข่ง นี่ อันนี้คันมาบ่เป็นลังก็ 2 ขวดบาทครับ
มานับลีโอ
ขวดลีโอ เดี๋ยวผมนับครับ เดี๋ยวผมนับ
นับต้องดี
มีนับมายังเนี่ย
ที่หนูนับใส่ลังอยู่ เออ เอาใหม่ค่ะ
เอาหยุดส่ำนี้ก่อนครับ ผมนับขวดก่อน